เดี๋ยววันนี้พามาเดินดูลูกค้าที่สาขา สิบห้า ไร่กันบ้างนะครับผม เห็นกำลังดูดูรถกันอยู่ นี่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 สวัสดีครับสวัสดีครับมาดูรถไฟฟ้าเหรอครับผม คันเล็กๆตะมูตะมิน่ารักนะครับวันนี้ ราคาเป็นไงครับ ได้ไหมครับพี่
ก็ได้ครับ
ก็ได้อยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าไม่มีเงินสดมันมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เนาะ
อืม ใช่ครับผมแต่ว่ามันถ้าจะจัดกับเต็นท์ตัวนี้มันก็ต้องดาววางดาวครึ่งนึงใช่ครับเหมือนกัน ก็จัดได้ครับตัวนี้แต่ว่ามันต้องดาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับท่านก็ที่เหลือก็สามารถผ่อนกับเต็นท์ได้ครับจัดได้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแสน
ครับสามสิบเริ่มต้นประมาณนี้ครับถ้าอยู่ในอุดรเนาะใช่ครับ
สามสิบ ใช่ใช่ครับ ก็ดาวประมาณเจ็ดหมื่นได้อยู่แปดหมื่น
ครับดาวประมาณ แปดหมื่น ก็สามารถผ่อนได้คันนี้เพราะว่ามันมันจัดไฟแนนซ์ธรรมดาก็จะนั้นหน่อยสุดท้ายก็ต้องมาจัดกับเราอยู่แล้ว
ใช่
กับซื้อสดครับผม
ขับรถผ่านก็เลยเออสวยดีเลย
เอาขึ้นแท่นไม่โชว์เลยครับล่อล่อล่อหลอกล่อใช่ไหม <laughs> ล่อสายตาไว้ก่อนครับมาดูตัวจริงก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับผม
โอเคอยู่
เดี๋ยวยังไงลองสอบถามเดี๋ยวพี่นัทดูก่อนได้
ชอบชอบดีไซน์ข้างใน
ขอบคุณมากๆนะครับผมที่แวะมาดูรถครับขอบคุณครับผมใครที่สนใจอยู่นะครับผมก็แวะเข้ามาได้นะครับผมเมื่อกี้ก็พาพี่มาดูที่สาขา สิบห้า ไร่นะจ๊ะมีรถให้เลือกเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับผมรถ อี วี รถไฮบริดนะฮะหรือว่าเป็นรถกระบะรถเก๋งแบบบ้านๆสบายๆอย่างนี้เลยนะครับผมอย่าลืมฮะคิดถึงรถสวยรถถูกรถดีรถคุณภาพดาวเริ่มต้นที่เจ็ดบาทติดประวัติติดแบล็คลิสต์ติดบูโรสามารถออกได้คิดถึงเต็นท์มังกรครับ